หลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้ารุ่นที่ ห้า โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา จัดบรรยายพิเศษเสริมความรู้และเปิดมุมมองใหม่สำหรับอาหารไทยคือยา ผสานการแพทย์แผนจีนเพื่อเสริมสุขภาพแบบยั่งยืน เริ่มต้นด้วยกิจกรรมไฮด้าทอล์กกับคุณทัศน์ชูภาพงศ์กรรมการบริหารโรงพยาบาลวรรณสิริ โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่ง มาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมและความก้าวหน้าของการทำศัลยกรรมในประเทศไทย รวมถึงแนะนำข้อดีข้อเสียของเครื่องบำรุงและคงสภาพผิวพรรณ โดยคุณทัศน์เชื่อว่าความสวยงามสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ เพราะความสวยงามส่งผลทางจิตวิทยา ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และยังสร้างความมั่นใจในการเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ต่อมาเป็นการบรรยายในหัวข้อสำรับอาหารไทยคือยา โดยอาจารย์แพทย์แผนไทยคมสันทินกร ณ อยุธยา แพทย์แผนไทยประจำคลินิกการแพทย์แผนไทย หม่อมราชวงศ์สะอาดทินกร เปิดมุมมองความเข้าใจเรื่องสำรับอาหารไทยคือยา อาจารย์คมสันระบุว่าอาหารคือสิ่งที่กินเป็นประจำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต ส่วนยาคือการกินเพื่อรักษา กินในปริมาณที่จำกัดและกินเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งการกินอาหารให้เป็นยาต้องอาศัยปัจจัยอื่นประกอบด้วย เช่นความรู้เรื่องจักรราศีหรือธาตุเจ้าเรือน ที่สัมพันธ์กับส่วนประกอบของอาหาร เพื่อรักษาสมดุลของธาตุ กินตามช่วงเวลา สภาพอากาศและฤดูกาลที่ถูกกับสรรพคุณของอาหาร เช่นน้ำขิง ควรกินช่วงเย็นหรือช่วงฝนตก เพราะขิงมีรสเผ็ดร้อน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดอาการหนาว ทำให้ร่างกายอบอุ่น ส่วนตัวยาตามศาสตร์แพทย์แผนไทย แหล่งที่มามีทั้งพืชสมุนไพร ส่วนประกอบจากสัตว์และแร่ธาตุ อาจารย์คมสันย้ำว่าข้อควรระวังไม่ควรกินยาเป็นอาหาร เพราะยาหม้อหรือยาสมุนไพร หากกินเป็นประจำหรือระยะยาว อาจทำให้เสียสมดุลธาตุหรือเกิดผลข้างเคียงได้ ดังนั้นจึงควรอยู่ภายใต้ดุลพินิจของแพทย์แผนไทย และปิดท้ายด้วยการบรรยายหัวข้อแนะนำศาสตร์การแพทย์แผนจีน โดยดอกเตอร์แพทย์จีนเยาวเกียรติเยาวพันธ์กุล ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีน คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว ดอกเตอร์เยาวเกียรติระบุว่าการแพทย์แผนจีนเชื่อว่าความสมดุลของหยินหยางและธาตุทั้งห้า คือหัวใจ ม้าม ปอด ตับ และไต เป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสมดุลของร่างกาย เพราะหากเกิดเสียสมดุลจะทำให้เกิดโรคได้ พร้อมทั้งแนะนำอาหารและสมุนไพรที่ช่วยปรับสมดุลของธาตุ เช่นเกากี้ช่วยบำรุงสายตาและปรับอารมณ์ เม็ดบัวช่วยบำรุงหัวใจ ขิง ถั่วเขียว ลูกเดือย สาลี่ และแตงโม ช่วยลดความร้อนและป้องกันพิษจากภายนอกเป็นต้น นอกจากนี้ยังให้ความรู้เรื่องของท่าบริหารร่างกายตามศาสตร์แพทย์แผนจีน เช่นการยืด เหยียด ตบ และกดจุดสำคัญ เพื่อช่วยบรรเทาและแก้อาการต่างๆด้วยตัวเอง สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ ห้า มีดรสมชายอัศวเสรณีเป็นประธานหลักสูตร และพลอากาศตรีหญิงดรพัชรีพิพิธสุขสันต์เป็นผู้อำนวยการหลักสูตร ที่มีการบูรณาการศาสตร์การแพทย์หกศาสตร์ ได้แก่การแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน ดุลยภาพบำบัด โฮมิโอพาธี และศาสตร์แห่งความสุข เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้บริหารระดับสูงของภาครัฐและเอกชน ให้มีความรู้และทักษะในการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ รวมทั้งนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมของศาสตร์สุขภาพ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งกับตนเอง และสามารถนำไปช่วยเหลือสังคมได้